สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำมาม่าให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ วัตถุดิบก็ตามนี้เลยครับ ขั้นตอนก็เริ่มจากตั้งน้ำครับ ต้มน้ำให้เดือด ระหว่าง ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เราก็ทำอย่างอื่น ล้างผัก เตรียมเครื่องอย่างอื่นต่อไปนะครับ นำผักมาทำการปอกเปลือกและหั่นให้เรียบร้อยดูน่ารับประทานนะครับ ผักที่ใช้ผมผมใช้ผักคะน้านะครับ เป็นผักคะน้าพันธุ์ฮ่องเต้นะครับ ลำต้นจะอวบใหญ่ หลังจากที่เราหั่นผักเรียบร้อยแล้ว น้ำก็เดือดพอดีนะครับ เราก็นำส่วนที่เป็นก้านลำต้นใส่ลงไปก่อน ในส่วนก้านและลำต้นนะครับ ต้มไว้สักสามสิบวิ หลังจากนั้นเราก็ใส่ส่วนที่เป็นใบนะครับลงไป แล้วผักก็จะสุกพอดีหวานกรอบน่ารับประทานมาก ทำการคนเพื่อให้ผักสุก ทั่วถึง และตักออกใส่ชาม หลังจากนั้นต้มน้ำให้เดือดอีกครั้งใส่กุ้ง ใส่มาม่า และใส่ไข่ลงไปนะครับ พอสุกได้ที่ก็นำไปใส่ชาม จัดให้สวยงาม ดังรูปนี้ครับ เป็นครับ น่ารับประทานไหม